สวัสดีค่ะ วันนี้รายการที่นี่กาชาดพาคุณผู้ชมมาเที่ยวงานกาชาดประจำปี 2558 ภายใต้แนวคิด ถวายพระพรองค์อุปนายิกา 60 พรรษาปวงประชาสุขใจ ณ สวนอัมพรค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นงานกุศลประจำปีครั้งยิ่งใหญ่ที่หลายคนรอคอยเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปชมกันค่ะ งานกาชาดประจำปี 2558 ถือเป็นมหกรรมเพื่อการกุศลประจำปีครั้งยิ่งใหญ่ ภายใต้แนวคิด ถวายพระพรองค์อุปนายิกา 60 พรรษาปวงประชาสุขใจ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ วันที่ 2 เมษายน 2558 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึง 7 เมษายน 2558 รวม 9 วัน ณ บริเวณสวนอัมพร ลานพระบรมรูปทรงม้า สนามเสือป่า ถนนศรีอยุธยา และถนนราชดำเนินนอก สำหรับภายในงานเต็มไปด้วยมหกรรมเพื่อการกุศลหลายอย่าง อาทิ การออกร้านของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนกว่า 200 หน่วยงาน การเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม อาทิ การบริจาคเลือดร่วมกับสภากาชาดไทย การจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภค การเสี่ยงโชคชิงของรางวัลด้วยจำหน่ายสลากกาชาด และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในโครงการส่วนพระองค์ รวมทั้งผลิตภัณฑ์จากเหล่ากาชาดจาก 77 จังหวัด
โอ้โห ตลาดกาชาด มากันโต๊ะละ3คนครับ
บริษัทของเรานะคะก็รายได้เนี่ยก็จะไปสนับสนุน
วันต่อไปมาเที่ยวอย่าลืมแวะมาที่ร้านสอยดาวของเราอีกนะ
สนุกแล้วก็รู้สึกว่าจะได้ร่วม บริจาคโลหิตแล้วก็ได้ร่วมทำบุญ
มีของแปลกๆดู อาหารการกินก็ดี
รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจมากของเยอะจริงๆค่ะ
ประทับใจอะไรมากที่สุดคะ
ประทับใจตอนนี้ที่งานปีนี้เป็นงานของสมเด็จพระเทพค่ะ
ได้เล่นเกมได้ เที่ยวได้เยอะแยะเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเดินเที่ยวงานกาชาดในปีนี้ ถือเป็นมหกรรมเพื่อการกุศลประจำปีครั้งยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีของให้ได้เลือกซื้อกันอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับไม่กล้าเดินมองเฮ้ยกลับแล้วเฮ้ยกลับแล้วเว้ยเฮ้ยมอง